ขอคิดดูก่อน ถ้าลูกค้าพูดแบบนี้ คุณจะตอบว่ายังไงดีคะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะตอบว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณลูกค้าลองเอากลับไปทบทวนดูก่อน คิดดูก่อนได้ค่ะ คุณคิดว่าจริงๆ ลูกค้าขอคิดดูก่อน หรือว่าลูกค้าจะเงียบหายไปเลยคะ จากประสบการณ์ของครูโมเน่นะคะคำว่าขอคิดดูก่อนคือการปฏิเสธเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อเขาจะได้ปฏิเสธเราแบบสุภาพค่ะ แล้วคุณควรจะทำยังไงดี ควรจะแก้ไขยังไงดี สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรทำนะคะ คือการกดดันให้ลูกค้าซื้อ ลูกค้าจะรู้สึกอึดอัด แต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปล่อยเขาไปโดยที่เราไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง หรือปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าค่ะ ว่าเขาปฏิเสธเราเพราะอะไร ส่วนใหญ่มีทั้งหมด สี่ เหตุผลนะคะ ที่เขาปฏิเสธคุณ หนึ่งค่ะ ลูกค้าไม่มีเงินจริงๆ พอเขาได้ยินว่าราคามันสูงมาก เขาก็ ไม่รู้จะตอบปฏิเสธเรายังไง เขาก็บอกว่ากลับไปคิดดูก่อน และข้อที่สองค่ะ คุณเปิดใจเขาได้ไม่มากพอค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจค่ะ สามค่ะ คุณไม่สามารถทำให้เขารู้สึกคุ้มค่าได้ค่ะ คุณ คุณสร้างคุณค่าได้ไม่มากพอ จนเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ สินค้านั้นมันยังไม่ได้เร่งด่วนสำหรับเขาค่ะ เขายังไม่ได้อยากได้ และมันไม่ได้เร่งด่วนที่จะทำให้เขาตัดสินใจค่ะการตอบขอคิดดูก่อนนะคะ ให้คุณถามกลับลูกค้าไปว่า คุณลูกค้าพอจะบอกได้ไหมคะว่าประเด็นไหนที่คุณลูกค้าต้องกลับไปคิดดูก่อนเพื่อที่จะตัดสินใจค่ะ เราจะได้ช่วยแก้ไขปัญหานั้นให้คุณลูกค้าได้ถูกค่ะ หรือคุณลูกค้าอาจจะมีคำถามใดๆ เราจะช่วยลูกค้าได้ยังไงค่ะ จากนั้นคุณรอคำตอบค่ะ เขาจะตอบออกมา ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นคำตอบอะไร นี่คือคำปฏิเสธที่แท้จริงของลูกค้าค่ะ สิ่งสำคัญที่คุณจะทำได้ในตอนนี้คือ แก้ไขคำปฏิเสธนั้นค่ะ โดยการคิดว่าตัวคุณมาช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหา ถ้าเขาได้สินค้าและบริการของเราไป ปัญหาที่เขากังวลใจอยู่ สิ่งที่เขาติดอยู่เนี่ย มันจะหายไป และคุณจะมีโอกาสกลับไปเปิดแผลเขาอีกครั้งค่ะ คุณจะมีโอกาสกลับไปพูดถึงปัญหานั้นอีกครั้ง และคุณจะปิดการขายได้ค่ะ